ขณะนี้เราอยู่ที่เพนียดนะครับเพนียดก็คืออ่าเขาเรียกว่าอ่ามานั่งช้างนะครับ ที่จังหวัดอยุธยาเดี๋ยวเราจะไปนั่งช้างกันนี่คือครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ ผมไม่เคยเลยนะ ที่นั่งช้างมาก่อนแล้วก็ เอานะอยากจะลองดูสักครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะการนั่งช้างมันมีความรู้สึกไงที่ว่าเขาจะพาทัวร์เนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันจ้า เตรียมนะครับขณะนี้ก็เราก็กำลังจะซื้อเขาเรียกว่าตั๋วรอบขึ้นช้าง ก็เมื่อกี้สอบถามมานะครับ ถ้าเกิดว่าเล็กๆเเหมือนว่าทัวร์วัดเดียวก็ ไม่กี่ตังค์อ่ะไม่ไม่ถึงสองร้อยแล้วก็แต่ว่าถ้ารอบใหญ่สิบห้านาทีก็สามร้อยบาทต่อคนอุ้ยถูกมากเลยคุณเอ้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลานั่งช้างไปดูที่ไหนบ้างช้าง
จะมาขี่ช้างกันจ้า
จ้า ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วไอรีนอยู่บนหลังใคร
ช้าง
อยู่บนหลังช้างแล้วต้องบอกเลยว่ากระดึบกระดับกระดึบกระดับมากเลยเนาะ มันเด้งดึงเด้งดึงนะนี่ ขณะนี้เรากำลังอยู่บนหลังช้างแล้วทุกคน นี่ ดูดิ ไอรีนเป็นไงบ้างครับกับการนั่งช้างครั้งแรก กระ กระดึบกระดึบอ้าวกระดับพี่เหรออ๋อพี่อ้วนไง <laughs> โอเค ดูบรรยากาศกันไปด้วยนะครับ ว่าบรรยากาศสวยมากเลยครับนี่คือที่จังหวัดอยุธยา นะครับและนี่ก็เป็นการนั่งช้างครั้งแรกก็บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมมากเลยนะ นี่คือบรรยากาศการอยู่บนช้างนะครับ ก็จะมีควานนะครับหนึ่ง ควานเขาก็จะพานั่งไป เราก็จะไปดูวัดนั้นวัดนี้กันอ่านี่นี่นี่ดี โอ้โห วัดสวย อยุธยามีแต่วัดสวยๆเนาะ อันนี้คือวัดพระรามนะครับที่ควานบอกมาแล้วนะครับนี่คือวัดพระรามนะครับที่จังหวัดอยุธยา โอ้ยาวไปนู่นเลยนะครับนี่ คุณนรินทร์ครับขณะนี้อยู่บนหลังช้างรู้สึกยังไงบ้างฮะ
กระดู
กระดึบ กระดึบดี กระดึบดีเขาบอกกระดึบดี คือต้องบอกทุกคนเลยนะที่ติดตามเฟซแล้วก็ทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยว่า นี่คือการเปิดประสบการณ์เลยนะว่าถ้าคุณมาที่แลพเนียดนะครับคุณต้องมานั่งช้างสักครั้งหนึ่งนะครับ เออมันจะได้บรรยากาศแบบดีมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นวิวที่แบบเราไม่ได้ขับรถไปเร่งรีบนะดีดีคือดีมากทุกคนต้องต้องมานะไม่แพงด้วยนะครับ อันนี้เราอยู่ที่หน้าวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ ก็ถ้าใครดูตำนาน สมเด็จพระนเรศวรก็จะรู้ว่านี่คือวัดที่พระเจ้าปราสาททองอ่านี่โอ้ อ๋อ วิหารพระมงคลบพิตรอ๋อตรงนี้คือวิหารพระมงคลบพิตรนะครับ เออวัดพระศรีสรรเพชญก็จะอยู่ข้างในนะครับนุ่น อ่าตรงอิฐแดงๆนะครับควานบอกไกลๆนั่นแหละนะเราจะเห็นยอดเจดีย์ด้วยนะ นะครับ เราดูจากคลิปเราจะเห็นยอดเจดีย์ไกลๆอ่า อันนี้พระเจ้าอู่ทองใช่ไหมฮะอ๋อนี่คืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าอู่ทองนี่เดี๋ยวเราจะซูมมาให้ดู นี่เห็นยังนี่ อนุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองอ่ะดูที่ซูมนะอย่าไปดูสาวกันละเฮ้ยทุกคนแหม รู้นะคิดอะไรอยู่ <laughs> ขณะนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับก็จะกลับที่แลพเนียดเรียบร้อยนี่วังช้างอยุธยานะครับอย่าลืมนะใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสมาต้องอันนี้ศาลหลักเมืองของอยุธยาใช่ไหมฮะนี่คือศาลหลักเมืองของจังหวัดอยุธยานี่อ้าวซูมให้ดูนะครับโอ้คนเยอะนะ คนมาไหว้เยอะนะอ๋อนี่ ดูเห็นไหมครับ นี่ ก็เป็นจังหวัดที่ถ้าใครมาก็อย่าลืมนะครับมาขี่ช้างกันได้นี่แล้วก็ที่สำคัญที่ผมอยากจะพูดไว้วันนี้เลย นะครับนั่งแล้วแล้วก็เตรียมเงินสดมานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เงิน ให้ควานช้างด้วย นะครับอันนี้ผมพูดเลย อ่าจะมากจะน้อยก็ต้องมีให้เขานะครับเพราะว่า โอ้โหไม่ได้เป็นผู้ที่ได้เงินมากนะก็จะได้แบบมีกำลังใจเนี่ยได้ได้พาให้เรานั่งไปทัวร์แบบนี้นะครับเจอกันคลิปหน้า